แนวข้อสอบวิชาชีพครูที่ออกข้อสอบบ่อยชุดที่ 8 นะครับ ข้อ 1 วัฒนธรรมคืออะไร คำตอบคือแบบแผนการกระทำนะครับ ข้อ 2 ขนบธรรมเนียมประเพณีคืออะไร คำตอบคือสิ่งที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาและถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับ ข้อ 3 อัตตัญญุตาเป็นองค์ประกอบของธรรมใด คำตอบคือเป็นองค์ประกอบของสัปปุริสธรรม 7 นะครับ ข้อ 4 การปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอยู่ในมาตราใดของบทบัญญัติเกี่ยวกับวินัยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา คำตอบคือในมาตรา 86 นะครับ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาซึ่งสั่งในหน้าที่ราชการโดยชอบด้วยกฎหมายและระเบียบของทางราชการโดยไม่ขัดขืนหรือหลีกเลี่ยงนะครับแต่ถ้าเห็นว่าการปฏิบัติตามคำสั่งนั้นจะทำให้เสียหายแก่ราชการหรือจะเป็นการไม่รักษาประโยชน์ของทางราชการจะเสนอความเห็นเป็นหนังสือภายใน 7 วันเพื่อให้ผู้บังคับบัญชาทบทวนคำสั่งก็ได้และเมื่อเสนอความเห็นแล้วถ้าผู้บังคับบัญชายืนยันเป็นหนังสือให้ปฏิบัติตามคำสั่งเดิมผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาจะต้องปฏิบัติตามการขัดคำสั่งหรือหลีกเลี่ยงไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาซึ่งสั่งในหน้าที่ราชการโดยชอบด้วยกฎหมายและระเบียบของทางราชการอันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับ ข้อ 5 โทษทางวินัยมีอะไรบ้าง คำตอบคือโทษทางวินัยได้แก่ภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนลดขั้นเงินเดือนปลดออกและไล่ออกนะครับ ข้อ 6 การสืบสวนอย่างเป็นทางการมีลักษณะอย่างไร คำตอบคือการสืบสวนโดยแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงนะครับ ข้อ 7 การละทิ้งหน้าที่ราชการติดต่อกันเกินกี่วันถือว่าผิดวินัยอย่างร้ายแรง คำตอบคือเกิน 15 วันนะครับ ข้อ 8 อุดมการณ์ครู 5 ประการประกอบด้วยอะไรบ้าง คำตอบคืออุดมการณ์ครู 5 ประการได้แก่เต็มรู้เต็มใจเต็มเวลาเต็มคนและเต็มกำลังนะครับ ข้อ 9 มัตตัญญุตามีความหมายว่าอย่างไร คำตอบคือ ความเป็นผู้รู้จักประมาณนะครับ ข้อ 10 ปิยวาจา มีความหมายว่าอย่างไร คำตอบคือ การพูดจาด้วยถ้อยคำที่สุภาพนะครับ